เพิ่งเริ่มต้นทำงานอย่าเพิ่งลงทุน ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้ครับ เมื่อเราได้รับเงินจากการทำงานนะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำนะครับ ควรจะแบ่งเงินออกเป็น 3 กอง กองที่ 1 แบ่งเงินอยู่ที่ประมาณ 70% กองที่ 2 แบ่งอยู่ที่ประมาณ 20%นะครับ กองที่ 3 แบ่งไว้ที่ 10% กองแรกเยอะที่สุดก็คือ 70% จะเป็นเงินที่เราเอาไว้ใช้จ่ายประจำในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ก็จะมีค่ากินนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ ค่าจิปาถะจะอยู่ในนี้หมดเลย ซึ่งเป็นรายจ่ายที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เงินก้อนที่2นะอยู่ที่ประมาณ 20% จะเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน วิธีเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะครับ ควรจะเก็บที่ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน หรือ 24 เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราคิดว่าเราจะตกงานยาวนานเท่าไหร่กว่าเราจะหางานใหม่ได้ เมื่อเราเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินครบตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นเราก็นำเงิน 20%นะครับเอาไปลงทุนในสิ่งที่เรารู้และเข้าใจเพื่อให้เงินเติบโตเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ กองสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 10%เป็นเรื่องความมั่นคง ก็คือการป้องกันความเสี่ยงหรือการยกความเสี่ยงให้กับผู้อื่นรับไป เช่น ประกันบ้าน ประกันรถ พรบ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรง หรือประกันอย่างอื่น ตามที่เราเห็นสมควรว่าควรที่จะยกความเสี่ยงให้ผู้อื่น รับความเสี่ยงแทนเรา keyword สำคัญก็คือ ความเสียหายไหนที่เรารับความเสี่ยงเองไม่ไหว อย่างเช่น ถ้ารถชนต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 200,000 300,000 ถามใจตัวเองดูว่าเราสามารถรับค่าใช้จ่ายนี้ไหวไหม ถ้าไม่ไหว ก็ยกความเสี่ยงให้กับบริษัทที่เขารับความเสี่ยงได้ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ